ทรงเปรียบการกระทำของพระองค์ด้วยการกระทำของสีหะ ภิกษุทั้งหลาย สีหมิคราชาออกจากที่อาศัยในเวลาเย็น ครั้นออกจากที่อาศัยแล้วก็เหยียดยืดตัว ครั้นเหยียดยืดตัวแล้วก็เหลียวดูทิศทั้งสี่โดยรอบ ครั้นเหลียวดูทิศทั้งสี่โดยรอบแล้วก็บรรเลยสีหนาทสามครั้ง ครั้นบรรเลยสีหนาทสามครั้งแล้วก็ออกไปสู่ที่หากิน ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า ข้อนั้นเพราะเหตุว่า สีหมิคราชานั้นมีความคิดว่า เราอย่าต้องทำให้สัตว์เล็กๆที่อยู่ในพื้นที่อันขรุขระต้องถึงซึ่งความลำบากเลย ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย คำว่าสีหะนี้แล เป็นคำแทนชื่อแห่งตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ ภิกษุทั้งหลาย ข้อที่ตถาคตแสดงธรรมแก่บริษัทนั้น เป็นคำแทนชื่อของการบรรลือสีหนาท ภิกษุทั้งหลาย ตถาคตพละของตถาคต10อย่างเหล่านี้ ที่ตถาคตประกอบพร้อมแล้ว จึงปฏิญญาตำแหน่งจอมโลก บรรลือสีหนาท ประกาศพรหมจักรให้เป็นไปในบริษัททั้งหลาย